แม่เราจะไปชั้นไหน
ชั้น3ลูก
ชั้น4
ไม่มีมี3ชั้น
ทำไมกี่ชั้นไหม
3ชั้น อันนี้คือหุ่นยนต์ที่เขาไปอวกาศ เออ
ดาว
ไม่รู้
ไม่ดีกว่า
เอาทำไมอะ
มาทางนี้ทำไมถ้ามันอยู่ ต่อไป
มันเป็นทางรถไฟ เดิน
ลงเด็ก แม่ก็ไปเลย มันหมุน แม่มันดู นี่เสียง
อ๋อเครื่องกดกิ่ง
อุ้ย จันดู ไปกดค้างไว้ค้าง เสียงมันดู
เครื่อง เขาผลิตหลอดไฟ
แม่ดูมันไปไหนแบบนี้
หมุนแรงๆแรงๆหมุนแรงๆสิแรงๆ
เลือกไปไหนบ้าง นี่ค่ะ
ต้องหมุนมันไม่หมุนมันจะไม่ขึ้นไฟหมุนแรงๆต่อเนื่องต่อเนื่อง1 2 3ให้พ่อหมุนให้ดูพ่อหมุนให้ดู เป็นไงขึ้นแล้ว
มีเสียวด้วย
ความลับของสิ่งมีชีวิตเราจะไปดู ไม่รู้ก็เป็นความลับของสัตว์ เออ อุ้ยน้องใส่เสื้อลายเสือมาพอดีเลยเป็นความลับของเสือมันคืออะไร เออความลับของเสือไปดูสิไปดูสิ
เริ่มจากแรก
มนุษย์
ยังไม่มีผู้หญิง
มันก็มีอยู่แต่ว่าเป็นมนุษย์ตั้งแต่หมื่นปีที่แล้ว อันนี้วิวัฒนาการสัตว์น้ำ อันนี้เป็นวิวัฒนาการของสัตว์น้ำ
แล้วมี
เฮ้ยปั๊บได้ตั้ง70เนี่ย
นี่ไงเพื่อทำไมคุณไม่เก่งหรอก
คุ้มแล้วเนี่ยต่อไปเราจะไปดูไดโนเสาร์
เดี๋ยว มันจะมีไดโนเสาร์ของจริงไหม ที่ไหนกัน ทำไมมันแปลก
มันแปลกๆอุ้ยสลาเมนเดอร์
ไม่มีคน อะไร
<laughs> ยุคดีโวเนียน
มันอยู่ยุคอะไร
มันมียุคอะไรบ้างก็ไม่รู้
ใครจะไปรู้หลายมันมีตั้ง50,000ยุค
ของปลอม
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
ปั๊บมันเป็นไอ้คอยาว
แม่ตรงนี้มีอะไร เนี่ยเขาสงสัย
ไม่รู้ อันนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรปั๊บ ตัวนี้คือ อะไร
เนี่ยทำไมนี้มีอะไรด้วยทีเล็ก
ทีเล็กใช่ไหมโอ้โห เก่ง
ลูกทีเล็ก
ลูกทีเล็กเต็มเลยใช่ไหม
ลูกทีเล็กมันกินคอยาว
เออลูกทีเล็กมันตินคอยาวเต็มเลย ปั๊บ แรปเตอร์เหรอแรปเตอร์กับทีเล็กมันกินลุมกินตัวคอยาว
ต่อไป มาดูนี่เร็วไดโนเสาร์กินกันอะไร มันกระดองเต่า ไดโนเสาร์มันกินปลาเนี่ยปลาตาย